สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี จัดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดเป็นจำนวนมากค่ะ เช้าวันนี้ที่วัดบูรพาพิทยาราม อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี จัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกโดยมีนายเกรียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีพร้อมมอบโอวาทและมีนายสมชาตินงนุชวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ซึ่งการจัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะจัดขึ้นตามนโยบายของกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมที่มอบหมายให้จังหวัดจันทบุรีดำเนินการจัดกิจกรรมการประกวดทั้งในระดับจังหวัดและระดับภาคทั้งนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีจึงจัดให้มีโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งการจัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่ในครั้งนี้ก็เพื่อคัดเลือกโรงเรียนเป็นตัวแทนระดับจังหวัดแบ่งเป็นสองระดับได้แก่ระดับประถมศึกษาจำนวนสองโรงเรียนและระดับมัธยมศึกษาจำนวนสองโรงเรียนเพื่อเข้าร่วมโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะในระดับภาคต่อไป สำหรับการจัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีให้ใช้สถานที่ในการประกวดและในปีนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครูอาจารย์ส่งนักเรียนเข้าประกวดสวดมนต์หมู่จำนวนทั้งสิ้น สามสิบ โรงเรียนจำนวน สามสิบสี่ ทีม ทีมละ ห้า คนโดยมีระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบ ทีมและระดับมัธยมศึกษาจำนวน สิบสี่ ทีมซึ่งมีวัตถุประสงค์การจัดโครงการสวดมนต์หมู่สรภัญญะเพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนนักศึกษาที่เป็นเยาวชนของชาติให้มีจิตใจยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาโดยรำลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นการบูชาพระรัตนตรัยอันเป็นกิจกรรมอันดีหนึ่งในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการกล่อมเกลาและพัฒนาจิตใจเยาวชนให้ประพฤติปฏิบัติดีตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ